We live in the age of
สวัสดีนักลงทุนนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปสถานะตลาดประจำรอบค่ำในวันนี้นะครับและเราก็ได้รับการสนับสนุนจากทาง FP Market นะครับใครที่สนใจก็ตรงไปที่หน้าเว็บไซต์ได้เลยครับผม สวัสดีนักลงทุนทุกท่านเลยนะครับสำหรับสถานการณ์ในค่ำคืนนี้โดยรวมแล้วตลาดก็ยังตกอยู่ในสถานะแบบ risk on นะครับโดยในส่วนของตัวออสเตรเลียนิวซีแลนด์เนี่ยยังคงปรับตัวแข็งค่าสู่บริเวณที่หน้าของตารางตลอดทั้งวันเลยนะครับแต่เราต้องมาดูว่าการที่ US ดอลลาร์นะครับกับตัวยูโรยังใกล้ชิดติดกันเนี่ยมันก็สะท้อนให้เราเห็นอย่างหนึ่งนะครับทุกท่านว่าตลาดเนี่ยยังอยู่ในช่วงของการปรับฐานนะครับราคาทองคำของเรามีการขยับปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาอย่างแท่งปัจจุบันเนี่ยขึ้นไปแตะแถวแถวโซนบริเวณ 1,907 นะครับก่อนที่จะเริ่มมีการย่อตัวลงมาโดยภาพรวมแล้วก็ยังเป็นการปรับฐานตามหลักของเทคนิคเช่นเดียวกันครับวันนี้ยังไม่ได้มีในส่วนของตัวข่าวใหม่เลยนะครับที่เกี่ยวข้องกับประเด็นของทองคำครับทุกท่านแต่ว่าผมมีสาระดีๆมาฝากกับนักทุนนิดหนึ่งนะครับคืนนี้ก็คือล่าสุดเนี่ย Deutsche Bank นะครับธนาคารยักษ์ใหญ่ของฝั่งยุโรปเนี่ยได้ออกมากล่าวไว้นะครับถึง3ปัจจัยที่อาจจะผลักดันราคาทองคำให้สิ้นปีนี้เนี่ยไปแตะที่บริเวณ 2,000 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ครับโดยให้เหตุผลก็คือ 1 ยิวอัตราผลตอบแทนที่แท้จริงเนี่ยมีการปรับตัวติดลบ 2 ก็คือปริมาณความต้องการการใช้ทองคำครับแล้วก็ 3 ทองคำเนี่ยจะถูกใช้เพื่อเป็นสินทรัพย์ในการ hedge กับความเสี่ยงครับของนักลงทุนพูดได้ง่ายก็คือเป็นสินทรัพย์ที่เอาไว้ใช้ทำการกระจายพอร์ตการลงทุนนะตัวนี้เขาก็เลยมองว่าราคาทองคำเนี่ยน่าจะไปต่อได้นะครับโดย 3 ปัจจัยหลักๆตรงนี้เลยก็เป็น report นะครับของทาง Deutsche Bank ที่สำนักข่าว AX Street เนี่ยได้นำมาเปิดเผยเอาไว้ครับทีนี้เรามาดูความคืบหน้าเกี่ยวกับประเด็นราคาน้ำมันกันบ้างดีกว่าครับตัวข่าวตัวนี้เพิ่งจะออกมาประมาณ 7 นาทีที่แล้วเองจากสำนักข่าว Forex Life นะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าอาจจะยังไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับในส่วนของตัวตลาดตอนนี้นะครับแต่ก็เป็นคาดการณ์ที่ดีครับนักทุนเพราะว่าในวันพรุ่งนี้นะครับช่วงเวลาประมาณ 17 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยเนี่ยเขาจะมีการประชุมกันของทาง OPEC Plus ครับทุกท่านก็คือกลุ่มชาติ OPEC แล้วก็ชาติพันธมิตรจะมาประชุมร่วมกันนะครับโดยเฉพาะอิหร่านแล้วก็ชาติมหาอำนาจของโลกเลยรวมถึงรัสเซียด้วยนะครับจะมีการประชุมหารือเกี่ยวกับโควต้าการผลิตน้ำมันพวกเขาคาดว่านะครับจะยังคงข้อตกลงก่อนหน้านี้ในโควต้าของเดือนกรกฎาคมครับแต่ก็จะมีการพูดคุยเกี่ยวกับสิ่งที่ต้องทำในอนาคตด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าประเด็นที่เขาบอกว่าจะต้องทำในอนาคตเนี่ยคงจะหนีไม่พ้นเกี่ยวกับเรื่องของอิหร่านครับทุกท่านที่ว่าอิหร่านเนี่ยอาจจะเริ่มกลับมาส่งออกน้ำมันนะครับอย่างน้อยๆเลยนะประมาณ 500,000 บาร์เรลต่อวันแล้วก็พร้อมนะครับที่จะผลิตเพิ่มเติมนะฮะได้อีก 500,000 บาร์เรลต่อวันก่อนสิ้นปีนี้ด้วยครับถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะพอสมควรเลยนะครับตรงนี้ก็ต้องจับตาดูเป็นพิเศษครับคณะกรรมการของ OPEC ส่วนใหญ่เนี่ยคาดว่าน้ำมันคงคลังนะฮะส่วนใหญ่จะหมดไปในสิ้นเดือนมิถุนายนและก็จะลดลงนะครับสู่ระดับ 1.4 ล้านบาร์เรลต่อวันนะฮะในปี 2564 ครับหากการผลิตคงที่หลังจากเดือนกรกฎาคมนี้ครับนักทุนนี่คือสถานะนะฮะที่เราจะต้องมาทำการอัปเดตกันครับทุกท่านเราไปดูการเคลื่อนไหวของตัว Dollar Index กันสักนิดหนึ่งนะครับโดยปัจจุบันก็ยังคงเป็นแท่งเทียนสีแดงครับปรับตัวลดลงมาเนี่ยจากระดับสูงสุดระหว่างวันนะครับที่ประมาณ 90.108 สู่ระดับ 89.982 ครับโดยภาพรวมถือว่าไม่ได้มีการปรับตัวแข็งค่าแต่อย่างใดนะครับแล้วเรามาดูสกุลเงินปอนด์ดีกว่าทุกท่านก่อนหน้านี้ที่มีการปรับตัวอ่อนค่าปัจจุบันก็ยังอ่อนค่าอยู่ครับทุกท่านโดยในส่วนของตัวสาเหตุหลักๆก็เหมือนเดิมครับสำนักข่าวแจ้งว่าวิตกกังวลเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 รอบใหม่ซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ภาครัฐเนี่ยต้องขยายระยะเวลาการคลายมาตรการล็อกดาวน์ครับแต่ตรงนี้เบื้องต้นเนี่ยผมอาจจะให้น้ำหนักไปในเรื่องของการปรับฐานซะมากกว่านะครับเพราะว่ารัฐบาลยังไม่ได้ออกมาทำการประกาศเลยว่าจะมีการชะลอหรือเปล่าตรงนี้เป็นสิ่งที่สำนักข่าวอาจจะต้องมีการหาสาเหตุมาตอบโจทย์กับการปรับตัวอ่อนค่าลงของสกุลเงินปอนด์ครับทุกท่านและนี่ก็คือการสรุปสถานะตลาดประจำค่ำคืนนี้นะครับสวัสดีครับ